สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่า แฟมิลี่นะคะ <laughs> ต่อ อี พี สองนะคะแม่แม่จ๋า อี พี แรกเมื่อกี้นะ อันนี้ต่อ อี พี สองนะคะ เรากำลังเดินกลับโรงช้างกันนะคะ ก็ลัดเลาะทุ่งมาเรื่อยๆค่ะ ดูคุณแม่วงเดือนกับควานไม้นะคะ อันนี้ขาคุณแม่วงเดือนนางพิการตั้งแต่เด็กนะคะ เออแม่ควานก็ไม่ทราบว่าต้นเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เห็นแต่เจ้าของช้างบอกว่านางเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะคะ นางก็จะเดินแบบขาแข็งๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะทางเข้าลัดลัดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดินลัดเข้าไป อันนี้เป็นเพิ่มทรัพย์นะคะ พี่เพิ่มทรัพย์ พี่น้องอ้วนนะคะ น้องอ้วนจะวิ่งไปหา ถ้าเราพามาถ่ายคลิปข้างหลังนี้นะคะ เนี่ย เป็นสวนของเท่าแก่ช้างนะคะ น้องอ้วนก็จะวิ่งไปหาพี่เพิ่มทรัพย์ทันทีเลย ว่าพี่เพิ่มทรัพย์รักเด็กนะคะ เออ เหมือนกับว่าคุณแม่วงเดือนไม่สนใจไง น้องอ้วนก็เลยไปหาพี่เพิ่มทรัพย์นะคะ เป็นช้างของเท่าแก่เดียวกันนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนของเท่าแก่นะคะ ที่เราเคยปลูกหญ้าแต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นแอ่งนะคะ เดี๋ยวเจ้าของช้างเห็นว่าจะขุดขุดเป็นบ่อเป็นสระมั้งคะตรงนี้ นี่นะคะ พี่เพิ่มทรัพย์นะคะ นางไม่มีลูกค่ะ ได้ยินเหมือน ได้ยินเสียงอ้วนไหมคะเมื่อกี้ เสียงน้องอ้วนนะคะเมื่อกี้อะ น้องอ้วนคุณปู่พามาผูกไว้ก่อนแล้วนะคะ นี้เราเลาะทุ่งมาให้คุณแม่วงเดือนได้กินตอสั่งข้าวแบบเต็มที่นะคะ กินเสร็จแล้วก็เดินนะคะ เดินมากลับ เอ้ย เดินมากลับ <laughs> เดินกลับมาที่โรงช้างค่ะ นี่ก็สวนหญ้านะคะ สวนหญ้าของเท่าแก่ช้างนี่แหละค่ะ ก็แบ่งให้ควานช้างปลูกนะคะ ช้างของเจ้าของเดียวกันเนี่ยจะมาจะมีประมาณหกเชือกค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ ดูน้องอ้วนอยู่นู่นนะคะ มีหกเชือกก็มีบุญเหลือแม่วงเดือน เพิ่มทรัพย์ โมเม บุญหลาย แล้วก็จันทิพย์นะคะ หกเชือกนะคะ เท่าแก่เดียวกัน นี่ สวัสดีครับ อ้วน อ้วนเป็นไรอ่ะ อ้วนร้องทำไมอ่ะ อ้วนกลัวแม่ไม่มาหรอ อ้วนเหลือ อ้วนเหลือขี้ดื้อนะคะเนี่ย อืม ดู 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 ต้อง ต้อง ต้องใส่ปลอกน้องไว้นะคะ กันน้องดิ้นค่ะ ให้เขาแบบนิ่งๆหน่อยค่ะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ วันนี้เกือบจะพาคุณปู่วิ่งแล้วนะ อ้วนเหลือเนี่ยขี้ดื้อมากเลย ดูทำหน้า หันดากใส่อีก โอ้โห ขี้ดื้อนะคะ นี่นะคะ ระยะระยะความความห่างนะคะ ความไกล เพิ่มทรัพย์เมื่อกี้เราเดินมาจากทางโน้นนู่นนะคะ เพิ่มทรัพย์เห็นไหม นั่นแหละค่ะ คุณแม่วงเดือนก็ผูกไว้ตรงนี้ค่ะ ตอนกลางวันก็จะผูกไว้ตรงนี้นะคะ จนถึงเย็นเลยค่ะ กินตอซังข้าวมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ อันนี้เป็นหญ้าที่ควานไม้เบรกมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ให้นางได้กินตรงนี้นะคะ <laughs> เริ่มรำคาญลูกแล้ว นี่แม่เราเริ่มรำคาญลูกแล้ว แต่ก็ยังมีความรักลูกอยู่นะคะ ก็แม่ลูกกันเนาะ อันนี้ อี พี สอง ก็มาแบบไม่ค่อยยาวนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงค่ะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะ โดยรอบค่ะ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ นี่ อันนี้แม่ควาน ตรงนี้จะผูกคุณแม่วงเดือนนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ นี่ อ้วนเหลือ เดี๋ยวพาไปดูอ้วนเหลือแบบใกล้ๆ ก่อนจะจบคลิปนะคะ อ้วนเหลือ อ้วน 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 <laughs> กวนยั่วลมอ้วน ยังไงคลิปนี้แม่ควานก็ขอลาไปกับบุญเหลือเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าตาเหมือนจะง่วงนอนเลยนะคะ น้องอ้วนของเรา <laughs>